คุณผู้ชมครับพามาดูเรื่องของรถไฟกันบ้างที่เพิ่งเกิดเหตุที่สีคิ้วนี่ล่าสุดนะครับรถไฟด่วนกรุงเทพเชียงใหม่ จอดที่ลพบุรีแล้วมีสภาพนี้โอ้โหคนวิ่งแตกตื่นกันเลย ใครจะอยู่กวางจะนั่งรออยู่ไหม
ใช่ไหมคะต่อให้เราอยู่ตู้อื่นเราก็ลงมาก่อนน่ะ
โอ้โห คือเป็นขบวนรถไฟนะครับกรุงเทพเชียงใหม่ออกเดินทางจากกรุงเทพเนี่ยแต่เช้าเลยแล้วก็ไปจอดแวะรับผู้โดยสารที่สถานีรถไฟลพบุรี2ก็คือท่าวุ้งระหว่างจอดควันมันพุ่งพรวดออกมาแบบนี้ทุกคนก็ตกอกตกใจกันแล้วก็ อพยพผู้โดยสารลงมาจากแต่ละตู้เพื่อไปนั่งรอก่อนแล้วก็จะมีการสับเปลี่ยนขบวนให้แล้วอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร โอ้โห แต่เช้าเลยดูนะแต่เช้าเนี่ยคนแบบอุ้มลูกจูงหลานนักท่องเที่ยวบางคนนี่แบบเพิ่งงัวเงียงเงียเพิ่งตื่นขึ้นมาเลยอ่ะ
ค่ะ แล้วเกิดในกรุงเทพด้วยส่วนเหตุที่เพิ่งเกิดก่อนหน้านี้และเป็นเหตุใหญ่คือที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาที่ฐานของเครนมันร่วงลงมาตอนนี้ค่ะทางการรถไฟแล้วก็บริษัทอิตาเลียนไทยกำลังเร่งเคลียร์พื้นที่นะคะกู้ซากชิ้นส่วนรถไฟเอาออกจากพื้นที่โดยใช้รถเครนมาช่วยยก คือภารกิจในการยกเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่ามันจะมีตู้โดยเฉพาะตู้ที่2ค่ะที่มันขาดครึ่งออกเป็น2ท่อนเจ้าหน้าที่ก็จะเคลื่อนย้ายเอาใส่รถพ่วง22ล้อเพื่อเอาไปเก็บไว้ที่ศูนย์ซ่อมรถไฟจังหวัดนครราชสีมานะคะแต่ปรากฏว่าในระหว่างที่กำลังจะเคลื่อนย้าย ยางล้อหน้าซ้ายของรถนะคะมันเกิดรั่วกระทันหัน ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องรีบเปลี่ยนยางใหม่ทันทีนะคะเพื่อสามารถเคลื่อนขบวนรถได้อย่างปลอดภัย ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็มองหน้ากันเลิกลักเลิกลักแล้วเอาอย่างนี้เพื่อความสบายใจจุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางก็แล้วกันบอกกล่าวดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตเพื่อขอให้การเคลื่อนย้ายการกู้ตู้เนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อย พนักงานขับรถของบริษัทอิตาเลียนไทยค่ะคุณสำรวย ภารกิจเนี่ยก็จะมีขบวน ตัวตู้อะค่ะที่กำลังจะต้องเคลื่อนย้ายไปก็ต้องเอารถเครนขนาดใหญ่เนี่ยมายกแต่ว่าก็ต้องทำอย่างระมัดระวังเพราะว่าตู้มันก็มีน้ำหนักเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำคือตู้2เนี่ยมันขาดครึ่งนะคะก็จะต้องกู้แต่ละชิ้นส่วนส่วนตรงตู้ที่3เนี่ยมันยังค้างอยู่บนรางก็ต้องรอจัดการตู้2ให้เสร็จก่อนถึงจะมาจัดการเคลื่อนย้ายตู้3ถ้าหากว่าเคลียร์ออกจากเรียบร้อยการรถไฟเขาถึงมาเช็คอีกทีนะคะว่าตัวรางตัวระบบความปลอดภัยตัวระบบการเดินรถเนี่ยมันปลอดภัยจริงๆไหมแล้วก็ค่อยเปิดเส้นทาง ตามปกติ แต่ว่าก็ต้องทำอย่างระมัดระวังแล้วก็มีวิศวกรประเมินนะคะเพราะว่ามันพลาดไม่ได้เพราะว่ามันเสียหายอยู่แล้วถ้าพลาดก็เท่ากับว่าเกิดอุบัติเหตุซ้ำขึ้นมาอีก
ใช่ แต่ใครจะไปคิดเนาะว่ามันมีอุปสรรคมีอะไรแบบเยอะแยะต่อเนื่องเลยจนเนี่ยจะขนตู้รถไฟออกมาก็ยังมีปัญหามีอุปสรรคอีก
ค่ะ กลับมาที่ประเทศไทยนะคะที่อยุธยาจังหวะลงของเฮลิคอปเตอร์ชาวบ้านก็ตกใจเหมือนกันค่ะเพราะชาวบ้านเห็นแล้วว่าเหมือนใบพัดมันติดอะไรสักอย่างหนึ่งทำท่าจะลงจอดใกล้กับชุมชนชาวบ้านรีบโบกให้ไปทางนี้เลยบอกว่าท้ายชุมชนน่ะท้ายหมู่บ้านมันมีทุ่งกว้างๆอยู่ถ้าไปจอดลงตรงนู้นนะจะได้ไม่โดนบ้านคน อันตรายอะไร
น่ากลัวมากเลย หนูคิดว่าลงเกตธานีอ่ะพี่มันอยู่ตรงเกตธานีอ่ะ ตรงพอดีเลยอ่ะบุ้มเลยอ่ะแบบ คิดว่าจะไม่รอดซะแล้วเกตธานีกูใบพัดแตก
ในหมู่บ้านเกตธานีอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะตกใจค่ะเพราะว่ามีเฮลิคอปเตอร์เกิดขัดข้องแล้วก็ลงจอดฉุกเฉินตรงท้ายหมู่บ้านคุณวาสนาเป็นคนเห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังนะคะว่าได้ยินเหมือนเสียงลมเสียงใบพัดอะเงยหน้าขึ้นไปเห็นฮอเนี่ยบินอยู่เหนือหลังคาแต่ลงมาใกล้เหลือเกินก็เลยส่งสัญญาณไปว่าเฮ้ย ชี้ไปทางหลังหมู่บ้านอะถ้าจะไปจอดอะไปจอดตรงนั้นนะโบกไม้โบกมือให้เขาไปจอดตรงนั้นเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นทุ่งกว้างๆสุดท้ายเฮลิคอปเตอร์ก็บินผ่านไปลงจอดตรงท้ายหมู่บ้านชาวบ้านเขาก็ตกใจหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายรูปกันใครขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านก็จอดรถมุงดูและเหมือนคนที่อยู่บนเครื่องเขาก็ลงมาพูดคุยกันสักพักหนึ่งแล้วเฮลิคอปเตอร์ก็เคลื่อนตัวออกไปใหม่น่าจะแก้ไขความขัดข้องได้แล้วชาวบ้านบอกว่าเห็นข้างๆเขียนตัวหนังสือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แต่เหตุการณ์นี้ไม่มีใครเป็นอะไรส่วนสาเหตุที่ลงจอดฉุกเฉินก็ยังไม่มีรายละเอียดออกมาค่ะจะต้องให้กระทรวงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องชี้แจงอย่างละเอียดอีกทีหนึ่ง
บินได้เหรอ ครับ วิธีสังเกตง่ายๆถ้าเป็นขาวเขียวเนี่ยก็คือฮอกระทรวงเกษตรรวมไปถึงเครื่องบินด้วยเขาจะหน้าตาและสีแบบนี้ถ้าเป็นสีเทาอ่อนก็กองทัพอากาศถ้าเป็นสีเขียวเข้ม
ค่ะ
กองทัพบกอันนี้แยกกันง่ายๆนะครับ